คือดอกมันอันนี้ไปอยากเฮ็ดมูลเบิดบัดยังแต่ลำมันเห็นมัน แล้วมันอยู่ไสเนี่ยบัด เจ้าเก็บบ่เป็น แต่ว่ากับพลาป่าเฮาน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ครับ
หมอนี่เที่ยวมาใส่เบ็ดนะ
ก็ จอดพักทานข้าวเที่ยงกันครับ
มาใส่เบ็ดบ่
ครับ ขอเชิญ ท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องล็อกกี้นี่สายจวดครับ
แต่ว่าห้อยเขาเหยียบไป มูลเบิด ถ้ามันไปเห็นผู้อื่นมันหงายขึ้นมันขาวมันละบางเฮ็ดนะ
ก็ มาเกี่ยวข้าวครับ พามาเกี่ยวข้าว
เขาต้องใส่ดีบ่
นะข้าวเหนียว หลังจากเกี่ยวเสร็จ
เรื่องควายเก็บ
ไปหนึ่ง แปลงใหญ่ ๆ ครับ
สามได้เลย เดี๋ยวแล้วไปหมูมาเก็บ
วันนี้ก็ พักกินข้าวเที่ยงกันเดี๋ยวก็จะไปเกี่ยวอีกแปลงหนึ่ง
นี่แนวใส่ โอ้ยก็ว่า นี่นานเก็บกองไว้เขาบอกกัน
ครับบรรยากาศการทานข้าวครับ
โอ้โหแล้วว่าใครเห็นบ่ แต่ว่าปัญหาจักกันเบิดพอมาเก็บ ห่างเอ้ยวันไผเราบังหาท้องมันบัวนะเฮ้ย ห้าเสือนี่ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ย
นี่ครับรถเกี่ยวก็จอด
ไปบอกว่าพอแล้วบ่เก็บเอา
พักเครื่องอยู่นี่ครับ ทานข้าวกัน
เอาขอไปที่ถือก็พ่อพอดีบ่
สามคนนี่คือเขาว่าจิ๊บนี่
แน่นอน เอาเลย
เอาไปปวดแล้ว
เขาที่เกี่ยวมาได้ครับ โอ้เต็มเลย
โอ้ยว่าเท่าแก่เลย
ได้70กว่า <laughs>
เห็นตรงไหนเขาก็เห็นบ่เลย
<laughs> รีว่าได้
นั่งไปข้างหวานผู้เดียวข่อยเรา เอานี่ แดงหิวเขาแล้วว่ะ
แหลมสัตว์ของหวานไป ก่อนเลยอันดับแรก
แล้วมันลอยกินหยังเขาก็เห็นบ่ในโทรศัพท์มั้ง ก่อนหมู่ล่ะ
<laughs>
โอ้ยไม่เพิ่นเอาไว้เขานั่นบอกเพิ่นไปแล้วน่ะ
เนี่ยทำไมแต่80กว่าเป็น50กว่า
บ่เอา
ครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับ
เขาว่า มันหนูเลย
เครื่องดื่มชูกำลังพี่น้อง
ไม่ว่าจะไปรอด
<laughs> ไอเย็นตะปากขวด
มันก็สิลุกได้
จะเป็นช่วงอยู่
คันเขาโลเขายันนี่ส่งนี่มาก
<laughs> Control ถอยนะ เวลาดึงถอยมันแข็ง เดินหน้ามันน่ะมันก็อยู่เลย มันนิ่มมันบ่สู้ คันถอยหลังมันสู้เฮาอะดิโอ้ <laughs> พอดีแล้ว พอตะเกี่ยวแล้วเมื่อฤดูกาลนี่โอ้แขนข้างซ้ายนี่กล้ามบักใหญ่เลย
อิ่มแล้วบ่
เดี๋ยว ถ้าเฮาโยกเรื่อยๆมันน่าจะอ่อนอยู่เนาะ
งงว่ะหัว
เพราะว่ามันนั่นมันเพึ่งลงฤดูกาลนั่น control บ่ทันนี่มันแข็ง
ดีบ่ดีกับบ่แม่เหมือ ใช่สองคันปีกายเลย
เราเฟื่อฟ้า
สองคันปีกายพี่น้องเราเพิ่งปล่อยเลย
อืม <laughs>
ก็สร้างอยู่เขาไม่ยังเป็นหยัง
ไปเสียบ
ทำนี่ถือว่าให้อยู่นี่
บ่ เสียบสอบเสียบสอบเพิ่นมาบ่
ตัวเองบดีมันกับจังมันนั่นถือว่าให้อยู่ถึง
เฮ้ยเจ
เดี๋ยวให้ช่างแหบมา
มันบ่ยาบ่ค่อยหลายบ่ค่อยอันนี้เดี๋ยวมันก็ให้อยู่
เช็คอันนี้ให้
เรียนนี่เรื่องถึง
คันตัวนี้มันฮอดตัวร่องไหม
<laughs>
ไปดีเลย
มือเช้าบีบใส่กับเขาได้มือเช้าบีบใส่อีก
อ่า
แต่ที่มอนดอกที่หามือมอนดอก
อันไหนก็
ว่าหันบ่ทันใจนั่นล่ะ
จระบี
เจ้าซาดว่าบ่แม่นเด้อขึ้นไปอยู่บางที่สวรรค์ที่ไป อยู่แท้
<laughs>
มีแต่ผีแก่น ยังอยู่หลายเนาะ
ไปเรื่อยๆแล้ว อืม
เอาล่ำมันก็ได้ว่าขนาดเขาซ้ำเนาะโอ้ย
มันรถมันเร็วอยู่เด้แต่ว่าหนึ่งกินหลายบ่ได้
เอาตู้ห้องบ่ได้อันนี้เด้อ
ตู้ก็แต่งหมดแล้วตู้เบา เอาตู้ตัดหมดเด้ตัดเขียวหมดเด้ตู้ คันน้ำมึงนั่น
ก็ว่าบ่ได้แต่ง
แต่งหมดตู้
ตู้แต่งซ้ำเนี่ยมันก็เบิดเท่านั้นเนาะ
อืม
เฟื่องบ่ออกบักดนนึงก็ออก
อืม
อย่าว่าก็ดีดีหยัง
เออ
มันปั่นมันหลอนดีบัดมันจ้องอันนี้แต่ว่าบอกไว้ๆเนี่ยบ่ค่อยหลอนมาออกนะมาเลย
บ่เอาวงเดือนออกนะเพราะเอาวงเดือนออก เฟื่องมันออกเร็วแล้วเขามันบ่หล่อน
ถ้าออกเร็วมันก็บ่หลอน
อืมอืม
ตอนต้นนี้มันหลอนนะมึง
ให้เขามันหล่อนได้ต้องการให้เขามันหล่อนเลยบ่เอาวงเดือนออกแต่ว่าตู้ตัดแขวหมด
อะไรเขาอีเตี้ยเนาะ ห่วยบ่ยังความเห็นโอ้สบายเลย
อืม
ว่าแต่ใจเย็นเนี่ย
ไปแล้วบ่ อันมันไปขอราคาหนึ่งเด้อ
<laughs> คอยเลยนะ
เอาเจบีอัดอันนี้ให้นี่
ไปไป
อ่ะ
เอาโดนอยู่บ่
ไปยังไงบ่ได้ย่อยอยู่
<laughs>
โดนก็ดี
อืม
แล้วมื้อเช้าเขามาใส่แหลม โอ้ ไปจันรถนี่ หมาเลี้ยงน้ำมูเฉยอยู่
<laughs>
หมูเขาละมีแบบมีงานบนเพิ่น
มันนั่งกินของหวาน
มันมีกินเรื่อง เนาะ ตอนนี้แต่เสียงเราเขานั่งอยู่ในบ้านนอนอยู่ตามอยู่เพิ่น เยี่ยม เยี่ยมเขา นอนอยู่จะเข้าเลยเนาะ โอ้โหแล้วไปมือต้องรู้บ่รู้ ดูหน้าที่นะ เป็นนั่งข้าวกินกาแฟหนาโทษครับ บอกว่าบอกเมียว่าเราอยาก
ก็มีฝุ่นเฟื่องนะครับฝุ่นเข่า ออกมาตรงข้อนะครับมันก็ เป็นธรรมดาครับของรถเกี่ยว เดี๋ยว เอาลองเบิ่งดู เอาคือบ่เอาอีกกระบอกหนึงก็ได้เด้อ เอากระบอกนี้เลยเนาะ เอา เออมันฮ้อนแล้วมันก็สิมอนบัดนี้ เวลาอัดจระบีอัดยามมันฮ้อนสิล่ะ
ห่วยเป็นหยัง
แตกติดออกอัดเข้าไปรถ จระบีคอครับ
เขาไปแน่เขาไป ครับ
ฮะ
ถอดเขาไปแน่แล้ว
เอา อันนี้มันต้องคั้นเขาอีกว่าได้คั้นกัน นี่ครับ
ลองอยู่แบบนี้ว่า
อัดจาระบีลูกปืนคอแหลมฟังนี่ได้อัดบ่มื้อเช้าดิ เออ ฟังทางคนขับอ่ะ มันจะมีอยู่สองฝั่งครับพี่น้องก็มีตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งครับนี่ พอดีฝาครอบมันครอบอยู่ ฮะอัดได้อยู่ถ้าเอาข้อลง มีเฟื่องซื่อ เดี๋ยวขึ้นไปอัดได้ก็ได้ ขนาดนั้นน่ะเห็นหัวตอรออยู่นั่น เห็นปะ เออ อ่ะ ได้แล้วแหลม หักออก หักปอดออก บิดบิดจังหน่อย <laughs> ตายแล้วแหลมว่านี่ บ่ออกแล้วพี่น้อง กดลงแหลม พักลงเลยอยู่ลงหักลง พักลงทางนี้นะกดสายมันลงทีเลยกดลงไปทีเลยเออ เอาหวานแหลมดึงบ่ออกแล้ว ถกปัดดู ถกเลย บ่ออกอีก ตายแล้วสาย ลักเขาแล้วมันเขาแล้ว แหลมเอาสายบ่ออกครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ สู้ต่อครับพี่น้อง ออกสู่ต่อครับเหลือ เบิ้งน้ำมันน้ำได้ล่ะ เดี๋ยวดูน้ำมันก่อนครับ เดี๋ยวดูน้ำมันก่อนพี่น้อง
มันยัง
มันรถนี่แหละ
เขาสามให้ พ่ออยู่บ่
โอ้น้ำมันสิหมดแล้วเดี๋ยวน้ำมันมาเติมนะ เพราะมันยางไก่เด้รถ
ขับรถดูเลย
ย่างไปเติมน้ำมันก่อนก็ได้ เออย่างไรมันได้
บ่ฮู้เบิ่งตัวไหนอยู่นี่
นั่นเด้ท่ออยู่ข้างหลังบ่อตะของนั่นเด้ บ่อนหมดแล้วบ่นั่นเออ
เบิ่งตัวไหนมัน
เห็นบ่ท่อใสนั่น
สายนี่
เออใสใสนั่น
บ่เห็นน้ำมัน
โอ้ยน้ำมันหมดตินั่น
มา
<laughs> พากันเกี่ยวอย่างเดียวครับบ่พากันสังเกตเบิ่งน้ำมันเดี๋ยวเพิ่นมา เดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันครับ ขึ้นมาบ่
เดี๋ยวมาได้ ค่ะ
ยกหลังคาขึ้นอีกดิแต่ของเอาหลังคาไปต่ำเลย นี่ครับติดหลังคาครับ เป่าใส่เลยอยู่บ่ เอา
นะ
ตั้งเทิงพุ่น
อยู่ขึ้นมาหน่อยๆอยู่
<laughs> ขึ้นแล้วเนาะ ก็ขึ้นหมดละ สายน้ำมันก็มีครับ สายดูดก็มี โอ้ นั่นแหลมเศร้าเติมให้ครับ ตอนนี้เติมน้ำมันครับ ต้องมาเติมน้ำมัน ฮะ <laughs> มี น้ำมัน 500 นี่บ่ได้ฮอดเครื่องถังเลย พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหลายปานใดบุญ โอ้ แล้วอยู่ดอก ได้อยู่ดอก เฮ้ย เพิ่นยังหน่อย <laughs> นะครับ เกี่ยวแล้วพอดีละ น้ำมันคันละถังครับ คันละแกลลอนนะครับ ได้ 15 ไร่ เฉลี่ยแล้วก็ตกคันละประมาณ อุ้ย ไม่ใช่ ตกเฉลี่ยแล้วก็หมดน้ำมันไปประมาณคันละจักลิตรวะ เพราะว่าน้ำมันมัน 2 แกลลอนครับ แกลลอนละ 500 แต่ว่าอีกแกลลอนหนึ่งผมเอาไปเติมรถไถนำแล้วนะ มันบ่ถึงกับครบนะครับ คันนั้นอาจจะอยู่ประมาณจัก หายไปประมาณลิตรหนึ่งถึง 2 ลิตรที่ผมเติมรถไถไปครับ แต่คันนี้ก็ 500 ราคา 500 บาทเต็มอยู่ ทางนี้ คันนี้น่าจะขึ้นมาหลายเติบครับ คันนั้นขึ้นมาประมาณ 10 กว่าลิตร ฮอด 20 บ่ คันนี้ฮอดไส กาย 20 บ่ กายแม่นบ่
อย่าว่าให้ดีเด้อ เบิดเด้อ
เอาไปโลด ไปโลด เอาเทเลย เบิดแล้วก็ คันนั้นใกล้เบิดก็ย่างมาขึ้นรถต้นน่ะ
ได้จักลิตรครับ
คันนั้นได้ขึ้นมา 10 กว่าลิตร
โอ้ บ่เบิดดอก
แต่นาอยู่หั่นมันยังอยู่ประมาณ 4-5 ไร่เนาะ 5 ไร่
อันนี้แล้ว
15 ไร่ให้คนละถังพอครับ เกี่ยวเขาเบื่อเลย เดี๋ยวค่อยไปไล่ซื้อมาครับ อ่ะสู้กันต่อครับพี่น้อง ลุยกันต่อ แดดออกแล้วครับ แดดแห้ง ขณะนี้เวลาบ่าย 2 โมงตรง ครับ แดดย่างแห้งเลย เร่งเร่งขึ้นซะอีก บ่เลี้ยวเลยบ่ บ่เลี้ยวเลย ตั้งตัวเตะได้บ่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ตัวเตะมัน ตัวเตะมันคือลงเลิกอยู่ว่ะ ลองเร่งแห้งๆเราเลี้ยวมันสิเตะวะ รถมันบ่ยอมเตะเลี้ยวครับตอนนี้ บ่เตะ เดี๋ยวเดี๋ยว งานเข้าแล้วพี่น้อง รถบ่ยอมเตะเลี้ยว กดซ้ายเตะซ้ายเตะขวาดู บ่ยอมเตะเลยเห็นบ่ เลี้ยวก็บ่เลี้ยวเลย พอ ไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาต เช็ครถก่อน มันเตะเลี้ยวบ่ได้มันก็สิเมื่อยตัว
ไม่เกี่ยวแล้ว
เออ เดี๋ยวครับ
มันเป็นตอนที่เป็นพระทางเนี่ยมันเป็น
ลงมาตั้งตัวนี้บ้างดู นี่ลงมาตั้งดับเครื่องก่อน จอดรถดับเครื่องเลย
ทางก็
เอาถอยก่อนถอยถอยหันตรงเข้ามา เดี๋ยวตั้งตัวเตะอีกครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ